ชาวบ้านเลเวล1กลายเป็นสามีจอมมารในโลกที่แสนสงบสุขนะครับที่ผู้กล้าเนี่ยได้กำกับจอมมารไปแล้ว 10 ปีณหมู่บ้านเลเวล1ก็ได้มีหนุ่มน้อยมุราบิโตะนะครับเจ้าของร้านขายอุปกรณ์ที่ยังคงเปิดร้านในฐานะร้านแรกที่ผู้กล้าเคยมาซื้อของ แต่ด้วยความสงบสุขของโลกนะครับทำให้ร้านขายอุปกรณ์เนี่ยร่อแร่จนแทบเจ๊งจนวันหนึ่งนะครับเขาก็ได้เจอเด็กสาวที่มีตาสุดเอกลักษณ์และเขาเนี่ยก็ได้พยายามจะช่วยเธอจากการโดดดึงแต่ผลสุดท้ายนะครับก็ทำให้มูราบิโตะเนี่ยไปหวันทำให้เธอเนี่ยก็ได้ให้เลือดเพื่อที่จะช่วยเขา และทำให้มูราบิโตะเนี่ยได้กลับไปใช้ชีวิตตามเดิม โดยคิดว่าเป็นแค่ฝันไป แต่ในตอนที่หมู่บ้านนะครับโดนทหารนิสัยเสียเอาเปรียบก็ทำให้เขานั้นโกรธและระเบิดพลังออกมา พร้อมกับเหล่ามอนสเตอร์ และแน่นอนนะครับว่ามันต้องไม่ใช่พลังธรรมดา แต่มันคือพลังของจอมมารจากหนูน้อยที่ช่วยเขาไว้อย่างมาโอและมาโอนะครับก็ได้ยอมรับมูราบิโตะเป็นสามี และสืบทอดเป็นจอมมารลำดับที่ 777 ซึ่งผมบอกก่อนไว้เลยว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้แอคชั่นจริงจังขนาดนั้น แบบเป็นแนว slow life slice of life ขายของเพื่อหาทางถอนพลังจอมมารที่มีทั้งความฮาความน่ารัก ความอบอุ่นหัวใจ เรียกได้ว่าอ่านได้เพลินๆ กับตำหนักจอมมารร้านซึดาจิแปลไทยมี 8 เล่ม จอมมารว่ากาวแล้ว ผู้กล้านี่ออกทรงหลอนไปเลย